ไม่ได้เข้าคลังเก็บของนานแล้ว ทำไมล่ะ ปืน M เจ็ดเก้าห้า กระบอกเจอของคุณภาพใกล้เคียง ยี่สิบ กระบอก ที่เหลือเป็นของดีทั้งหมด ใครจะทนได้บ้างล่ะ แล้วคลังเก็บของน่ะ ก็ไม่ได้พัฒนาอะไรมากนักช่วงนี้ ก็ยังเหมือนเดิม ตอนนี้ในคลังเก็บของยังมีกระสุน AWM อีก สิบห้าพัน นัด ช่วงนี้ก็ไม่ได้คราฟดาวแห่งแอฟริกาต่อ เพราะคลังเก็บของมันเต็มจริงๆ อีเมลของผมยังมีที่ว่างอีก หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเจ็ด ช่อง ส่วนกระสุน AP หกจุดแปด ในอีเมล ก็ยังมีอีกกว่า สามสิบ ศูนย์ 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 นัด กระสุนปืนเลื่อยใหญ่แบบนี้ก็ยังมีอีกเยอะที่ค้างในอีเมล ชุดเกราะ หก ชุดจาก หก ซีซั่นก็สะสมไว้เยอะ น่าจะมีชุดเกราะ หก ชุดอยู่ในอีเมล ประมาณ สองร้อย ชุดแล้ว แน่นอนว่าก็ยังมีกระสุนวันเด็กแบบนี้ด้วย กระสุนวันเด็กน่ะ ผมว่าน่าจะมีอีกกว่า ยี่สิบ ศูนย์ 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 นัด นี่คือสต็อกในคลังที่หนึ่งของผม ทั้งหมดนี้สะสมมาเรื่อยๆตลอดปีที่ผ่านมา ในนี้ก็เป็นกระสุนปืนเลื่อยใหญ่ แน่นอนว่าก็ยังมีค้างในอีเมล ผมค้างของในอีเมลมาตลอด จริงๆ การค้างของในอีเมลก็กินที่เก็บกระสุนไปสองฉบับแล้ว กระสุนปืนเลื่อยใหญ่ แปดสิบสาม ชุด และกระสุน เอส เอ็ม บี แปดสิบสาม ชุด รวมถึงกระสุน AP หกจุดแปด ของเรา มีอีเมลดาวแห่งแอฟริกาอีกฉบับตรงนี้ เพราะคลังเก็บของมันเต็มแล้ว อย่างน้อยก็เอา A ใหญ่ของผมออกไปไม่ได้ ถ้าเอาออกไป อีเมลของผมก็จะเต็มจนล้น นั่นก็คือคลังเก็บของที่หนึ่งของผม ช่วงนี้คิดมานานมาก ว่าจะทำอะไรต่อไปดี ในที่สุดก็ได้หัวใจแห่งแอฟริกามาหนึ่งอันแล้ว เจอห้องสะสมในทะเล สะสมประจำซีซั่นสำหรับห้องสะสมซีซั่นนี้ ขาดอีกอันเดียว แล้วก็เหมือนจะยังขาดช่องเก้าช่องของท้องฟ้าที่ยังไม่ได้เอาออกมา เพราะผมเล่นแผนที่น้ำวนบ่อย แล้วเครื่องช่วยหายใจที่เคยคิดว่าแพงมาก ตอนนี้ก็ลดราคาแล้ว ตอนนี้เหลือประมาณ หกจุดสาม ล้านเท่านั้น พวกกล่องแดง สิบสอง ช่องพวกนี้เอาไว้ทำภารกิจซีซั่นหน้า หลังจากคิดมานานมาก ว่าจะทำอะไรต่อไปดี ก็คงจะเก็บดาวแห่งแอฟริกาต่อไป